สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ณเวลาเร่งด่วนนะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ใต้สถานี เอ็ม อาร์ ที หลักสองถนนเพชรเกษมด้านขาออกนะครับ วันนี้เราจะได้มานะครับมาชมการปฏิบัติหน้าที่ของจราจรสน.หลักสองนะครับ ครับมาอำนวยความสะดวกแล้วก็มากวดขันวินัยจราจรสำหรับ แท็กซี่นะครับที่จอดกีดขวางการจราจรนะครับวันนี้ ตั้งแต่ที่ผมออกไปเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ดูครับวันนี้มีการล็อกล้อไหมนะครับเจ้าที่ตำรวจได้ปรับปรุงแก้ไขใน การปฏิบัติหน้าที่ไหมนะครับในบริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ขณะนี้ไม่มีแท็กซี่นะครับที่โดนล็อกล้อนะครับนะอาจจะโดนใบสั่งไปก็ได้นะครับก่อนหน้านี้ ฝากเรียนนะครับผู้ประกอบการขับรถแท็กซี่ทุกๆคนนะครับที่มาใช้ในย่านนี้เนาะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.หลักสองเขาก็กวดขันวินัยจราจรก็เป็นเรื่องปกติของ พี่ๆเขาอยู่แล้วนะครับนะ อืมเป็นเรื่องปกติที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมา อำนวยการจราจรแล้วก็มาไล่นะครับแท็กซี่ที่จอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาวแดงนะครับบริเวณตรงนี้เขาป้ายนะครับ ครับป้ายก็ห้ามจอดอยู่แล้วนะเออพี่ๆตำรวจเขาก็ ทำงานกันแบบดีอยู่แล้วนะครับ นะครับ ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกก็สวมนะครับไม่งั้นคุณโดนแน่ๆนะอ่า นี่ นี่ป้ายห้ามจอดนะครับทุกคน นี่เห็นเห็นไหมป้ายห้ามจอดนะตรงนั้น นี่เขาจะนะครับ อ่าดีขึ้นนะครับมีพี่ตำรวจเขามา อำนวยความสะดวกแล้วก็มาไล่แท็กซี่ที่จอดกีดขวางการจราจรนะครับบริเวณตรงนี้ถือว่าโอเคดีมากครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตามดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมนะครับนี่เห็นไหม เขาจะไล่นะครับนะเอ่อห้ามจอดนะแท็กซี่นะ <laughs> อ่า นี่ครับ มึนนะครับนะบางบางทีแท็กซี่ก็มึน น่าดู นี่ นี่ นี่ครับ วันนี้ไม่มีล็อกนะครับ อ่าบางคนเขาก็ เห็นไหม ถ้ามีคนโบกเขาก็ปล่อยนะแต่อย่าจอดนะครับเห็นไหมเขาก็ไล่กันนะครับทุกคน อ่ะใครที่อยากเป็นกำลังใจให้พี่ตำรวจเขาก็ได้นะครับนะ ห้ามจอดนะครับบริเวณตรงนี้ ไม่ว่าเวลาไหนนะครับมันทำให้การจราจรติดขัดนะครับอืมเราก็เห็นใจตำรวจนะครับมีป้ายนะมีป้าย ตำรวจก็มาเหนื่อยนะครับนะเขาไม่ได้มายืนเฝ้ากัน ตลอดนะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ มีกฎหมายบังคับนะครับใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อก ทั้งคนซ้าคนซ้อนคนขับนะครับ คนซ้อนทั้งคนขับเนี่ยถ้าคุณไม่สวมใส่นะครับโดนนะครับนะ เขาก็ออก นี่ครับ ถ้ามันมีคนโบกแบบนี้ตำรวจบางทีเขาก็ไม่ไล่นะเขาเข้าใจนะแต่ก็มีป้ายนะครับทุกคนเห็นไหมป้ายครับ นี่ ป้ายห้ามจอดนะครับตรงนี้ ก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับตำรวจเขาก็ประชาสัมพันธ์ด้วย แต่ นะครับ วันนี้มีจราจรอยู่เห็นอยู่นายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะเห็น พี่ๆจราจรยืนอยู่นายหนึ่งวันนี้ผมอยากจะนะครับพอดีผมลงไปมันจะ เอ่อครบอาทิตย์แล้วนะครับนะครบอาทิตย์ น่าจะหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับที่ผมนะครับลงพื้นที่ของ เอ็ม อาร์ ที หลักสองณจุดนี้นะครับนะ เออก็ก็ถือว่าโอเคนะครับเราเราอยากจะเห็นนะครับนะ เอออยากจะเห็นเจ้าที่ตำรวจจราจรทำงานกันยังไงนะครับนะก็ถือก็ชื่นชมนะวันนี้ก็ถือว่าชื่นชมท่านอยู่ นะครับไม่มีการ ไม่มีการล็อกล้อนะครับนี่เห็นไหม การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องนะครับนะถูกต้องมากนะครับที่เจ้าที่ตำรวจจราจรสนหลักสองนะครับ ไม่ล็อกล้อออกใบสั่งนะครับเน้นออกใบสั่ง อ่าเราก็เห็นดีเราก็ชื่นชมนะครับนะอืม หกศูนย์แปดนะครับวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่ณบริเวณตรงจุดนี้นะครับ การจราจรวันนี้วันหยุดนะครับ เป็นวันอาทิตย์ รถไม่ติดนะครับ การจราจรคล่องตัวนะครับ เห็นไหมแท็กซี่จะจอดนะครับรอลูกค้ารอผู้โดยสารนะครับตรงนี้ อ่า บางทีรถเมล์นะครับรถสองแถวก็จอดแช่นะครับแช่ป้ายก็ทำให้การจราจรติดขัดนะครับ นี่เขาก็ เจ้าที่ทำได้นะครับเอารถมาจอดบริเวณตรง ขาวแดงแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เนาะ นี่ใบสั่งนะครับเป็นใบสั่งเขียนมือนะ เป็นใบสั่งเขียนมือ ก็รวมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับพี่ๆแท็กซี่นะครับห้ามจอดนะครับในบริเวณตรงนี้มันทำให้การจราจรเนี่ยแบบมันแย่อยู่แล้วนะ อ่าทำให้การจราจรมันแย่อยู่แล้วก็แชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับ กลุ่มพี่ๆแท็กซี่ รวมพลคนขับแท็กซี่ด้วยนะครับนะประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับอย่าจอดแช่นะ ก็เห็นใจตำรวจนะครับแล้วก็เห็นใจชาวบ้านหน่อยนะครับ เราก็ มาประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยนะครับในจุดนี้ นะ ตำรวจเขาก็ดูอยู่เรื่อยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูนะ บางวันก็มีสองนายบางวันก็มีสามนายบ้างแล้วแต่เขาจะตะเวนออกมาเนาะ แล้วแต่พี่ๆจราจรจะตะเวนออกมา ณช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่เร่งด่วนนะครับนะอาจจะเป็นวันหยุดก็เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับเวลา สิบหกนาฬิกา ยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับณตอนนี้เออ ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเริ่มหนึ่งมิถุนายนวันนี้เลยนะครับนะโทษหนักนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับ ตำรวจเขาก็ไม่อยากจับหรอก ถ้าทำถูกต้อง ตำรวจไม่จับนะครับ